สวัสดีนะครับ วันนี้ที่ไร่อ้อยนะครับ ผมมาดูดวงอาทิตย์ขึ้นกับไร่อ้อย อยู่บรรยากาศสวยๆนะครับ ที่ไร่อ้อย วันนี้ครับบรรยากาศสวยสดงดงามนะครับ วันนี้นะครับไร่อ้อยคอยรักนะครับไร่อ้อยคอยรักนะครับงานฟังผลงานเพลงเพราะๆกับ pana channel นะครับ กับวิวสวยๆไร่อ้อยคอยรักนะครับ หนาวเริ่มมาเยือนแล้วน้อง พี่ลำลองเรียกน้องบัวลอย ใครเล่าใครเข้าไม้มือคอย พี่ใจลอยไร่อ้อยคงเหลือแต่สาง น้องเจ้าไม่หันมาแล พี่ชะแงหนาวแท้นวลปาง ลมหนาวเอ่ยข้าเคยกอดนาง กับอ้างว้าง ลมพาพัดนางสู่กรุง ไล่อ้อยแห้งเฉา เพราะเจ้าไม่อยู่ พี่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้าลุง สวมเพชรวงใหญ่ อยู่ในเมืองกรุง เพลินกลิ่นหอมคลุ้ง ลืมบ้านมุงยาคา หนาวพี่ก็หนาวไม่น้อย หนุ่มไล่อ้อยบุญน้อยหนักหนา คงชวดชมเจ้าแล้วแก้วตา อ้อยแห้งคา อ้อมแขนคอยแฟนกลับคืน ไร่อ้อยแห้งเฉา เพราะเจ้าไม่อยู่ พี่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้าลุง สวมเพชรวงใหญ่ อยู่ในเมืองกรุง เพลินกลิ่นหอมคลุ้ง ลืมบ้านมุงหญ้าคา หนาวพี่ก็หนาวไม่น้อย หนุ่มไร่อ้อยบุญน้อยหนักหนา คงชวดชมเจ้าแล้วแก้วตา อ้อยแห้งขา อ้อมแขนคอยแฟนกลับคืน ก็จบไปหนึ่งผลงานเพลงนะครับผมสำหรับ copver ไร่อ้อยคอยรักในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มพนา Channel ได้ดีมาตลอดนะครับ ขอบคุณครับผม